สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับพี่น้อง เช้านี้เดี๋ยวเรามาร่วมใส่บาตรพระด้วยกันนะครับ ตอนนี้พระท่านเดินกลับมาแล้วนะครับ ท่านเดินกลับวัดไปแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้ท่านมาสี่รูปบางวัน สี่รูปบางวันห้ารูปบางวันก็เจ็ดรูปนะฮะไม่ แล้วแต่นะฮะเพราะว่า สองวัดรวมกัน บางทีก็วัดที่สามก็มา ก็ดีเหมือนกันนะพี่น้องท่านมีโอกาสมา โปรดสัตว์โปรดพวกเราทุกกัน เพื่อให้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศล โอ้เช้านี้อากาศสดใสนะครับ เมฆหมอก จางนะฮะ อากาศเย็นแต่ว่าก็ไม่เย็นมากเท่าไหร่ก็ สบายๆนะครับสำหรับคลิป เช้าวันนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศของกกอกของ เช้าของวันพุธนะวันนี้วันพุธนะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กดกำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ